ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็วันพุธที่ 14 พฤษภาคม 68 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ทุ่มกับ 17 นาทีนะครับ ค่ำคืนวันนี้นะครับยังมีฟุตบอลหลายรายการลงทำการแข่งขันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลีกเล็กลีกใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกตรงๆว่าช่วงนี้นะครับ สถานการณ์ของลีกเล็กเนี่ย ทัศนะมันดูเข้าที่เข้าทางมากกว่าลีกใหญ่นะครับ ซึ่งลีกใหญ่ก็กำลังจะ ทยอยตัวปิดลงแล้วนะครับสำหรับในลีกหลักนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแต่ลีกเล็กๆแหละครับ <laughs> สวีเดน นอร์เวย์ ฟินแลนด์ พวกนี้นะครับ ก็ค่ำคืนวันนี้นะครับที่เลือกมาเนี่ยก็เป็นบอลเล็กทั้ง 4 คู่นะครับ ก็จะอยู่ในลีก สวีเดนออสเวคานนะครับ 3 คู่ แล้วก็จะเป็นรอบเพย์ออฟนะครับใน ลีกเดอฝรั่งเศส 2 อีก 1 คู่นะครับ ก็เข้าสู่รอบเพย์ออฟแล้วนะครับ ทีนี้ <coughs> เราไปเริ่มกันที่สวีเดนออสเวคานกันก่อนนะครับ ทั้ง 3 คู่เนี่ย ลงเตะในเวลา 6 ทุ่มตรงพร้อมกันนะครับ คู่แรกเนี่ยเป็นการพบกันระหว่าง ฮักเคนครับ เปิดบ้านเจอกับ เอเคโซนานะครับ แต่ว่า เวลาเขาแปลออกมาเนี่ยมันเป็น AK เฟมติส <laughs> ชื่อนะ มันคือ AK โซนานะครับ ราคาวันนี้นะครับ ราคาวันนี้เขาให้ทางฝั่งทีมเยือนนะครับ AK โซนาเนี่ยเป็นต่อนะครับ เป็นต่อ ตอนแรกเปิดราคาแรกมาเลยเนี่ยเป็นเจ้าบ้านฮักเคนต่อหน้าเสมอบวก 10 เสมอขาวก็ว่าไปนะครับ เสมอขาวเสมอบวก 10 ปลบ5นะครับ ก่อนที่ราคาล่าสุดเนี่ย พลิกไปเป็นทีมเยือนนะครับ ก็คือ AK โซน่าเนี่ยกลับมาต่อที่หน้าเสมอขาวได้ 8-5 นะครับ แล้วก็มีหน้าปอบางๆมาให้ด้วยนะครับ ทีนี้ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดเนี่ยก็เทไปอยู่ที่ทีมเยือน AK โซน่านะครับ 68% อยู่ที่ฮักเคน 32% นะครับ คู่นี้ถ้าเราไปดูกันที่ตารางอันดับนะครับ ตารางคะแนนเนี่ย ก็ต้องบอกว่า AK โซน่าผู้มาเยือนเนี่ยคือจ่าฝูงของสวีเดนนอร์สเวคานนะครับ ลงเล่นไป 8 เกมยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะไปถึง 6 แล้วก็เสมอ 2 นะครับ ยิงได้ 13 เสีย 6 มี 20 แต้ม ในขณะที่ฮักเคนเนี่ยอยู่อันดับ 10 เลยนะครับ ในสวีเดนออสเวคานเนี่ยมี 16 ทีมนะครับ ฮักเคนอยู่อันดับ 10 ลงเล่นไป 8 เกมเนี่ยแพ้ไปถึง 50% ก็คือ 4 นัดเลยนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นชัยชนะ 3 เสมอ 1 นะครับ แพ้ 4 ยิงได้ 11 เสีย 14 นะครับ มีแค่ 10 แต้มนะครับ ก็ ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ ฟอร์มค่อนข้างแตกต่างกัน แต่ จุดหลักจุดเด่นของคู่นี้นะครับ จุดหลักจุดเด่นของคู่นี้มันคือสถิตินะครับ สถิติคู่นี้ต้องบอกเลยว่า ทางฝั่งของ AK Solna สู้ไม่ได้เลยนะ สู้ไม่ได้เลยครับจาก 10 เกมล่าสุดไม่ว่าจะเป็นบ้านฮักเคน หรือบ้านของโซน่าเนี่ย 10 เกมล่าสุดเนี่ยเป็นฝ่ายฮักเคนเอาชนะไปได้ถึง 9 เกมนะครับโอ้โหนี่เฉพาะในสวีเดนออสเวคานเลยนะ ไม่ได้รวมฟุตบอลถ้วยไม่ได้รวมอุ่นเครื่องนะ ในลีกหลัก เพียวๆเลยนะ10 เกมล่าสุดเนี่ย เย่าเยือนเนี่ยต้องบอกว่าฮักเคนแบบ โอ้โหชนะ 9 แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนะครับ ต้องบอกว่าเด็ดขาดมากนะเด็ดขาดมากนะครับ ทีนี้ ถ้าเลือกมาเฉพาะในบ้านของฮักเคนนะครับ <laughs> ถ้าเฉพาะในบ้านของฮักเคนเนี่ย 5 ปีติดแล้วนะฮักเคนเอาชนะ AK Solna ได้ 5 ปีติด แล้วเป็นสกอร์ที่ถล่มทลายมากนะครับ ชนะ 4-0 ชนะ 2-1 ชนะ 4-2 ชนะ 2-0 ชนะ 4-1 นะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหมัน สถิติมันค่อนข้างขาดมากนะครับไม่ว่าจะเย่าเยือนไม่ว่าจะแยกมาเป็นบ้านของฮักเคนเองก็ตามนะครับ แต่โดยทุกครั้งที่เจอกันเนี่ยนะครับ ที่บ้านของฮักเคนเนี่ยฮักเคนเป็นฝ่ายต่อทั้ง5เกมเลยนะ มีมาวันเนี้ยนะครับมีมาวันเนี้ย <coughs> ดูเหมือนจะเป็นรองนิดๆแต่ว่า ไอ้ฝั่งทีมเยือนน่ะ ไอ้ฝั่งของ AK Solna ซึ่งมี สถานะเป็นถึงจ่าฝูงวันนี้ก็ไม่กล้าต่อด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่กล้าต่อด้วย และด้วยความที่มันไม่กล้าต่อเนี่ยแหละครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เทไปที่โซน่า เพราะคิดว่าโซน่าจะชนะใช่ไหม แต่ว่าถ้าถามผมนะ ราคาแป่งๆอย่างเงี้ยนะครับราคาแป่งๆอย่างเงี้ย ผมว่าฮักเคนมันมีโอกาสรักษาสถิติของมันได้นะ เพราะว่าถ้าจะดูที่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย5เกมโดยรวมล่าสุดเนี่ย AK Solna ชนะ4เสมอ1นะครับ ในขณะที่5เกมล่าสุดของฮักเคนเนี่ย ชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับคือมันเป็นรองอ่ะณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าณฤดูกาลปัจจุบันเนี่ย ฮักเคนเป็นรอง AK Solna ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่า ด้วยสถิติที่ข่ม แล้ววันนี้เป็นบ้านของฮักเคนซึ่งชนะมา5ปีติดเนี่ยผมว่าวันนี้ ถึงแม้ว่า AK Solna ฟอร์มมันจะดีนะแต่ว่า มาแบบ กลัวแน่นอนครับเห็นสถิติแล้วเป็นใครก็กลัวนะครับเพราะงั้นคู่นี้ ถ้าถามผมผมอยากลองฮักเคนนะคู่นี้นะ อยากลองฮักเคนก็จะมีลองที่หน้าเสมอได้เต็มนะครับ กับลองที่หน้าปอได้ 7-4 นะมี2ราคานะเนี่ย เห็นไหมลองปอได้ 7-4 ลองเสมอได้เต็มนะครับสำหรับเจ้าบ้านฮักเคน <coughs> เพราะว่า เราดูใน rate fixed odds ของทางฝั่ง โซน่าแล้วมันก็ไม่ใช่ rate ที่สวยอะไรนะครับมันก็ไม่ได้ rate ที่สวยอะไรมันยังเป็น rate ที่ หน้าเสมอยังได้สูงอยู่นะครับหน้าค่าของ โซน่าเนี่ยนะครับแล้วก็ ทางฝั่งของฮักเคนเนี่ยมันสวยนะเนี่ยคือมันสู้ได้เลยอะ สถิติณปัจจุบันมันน่าจะสู้ไม่ได้แต่ว่าการออก rate ราคาวันนี้มันมองว่า ฮักเคนสู้ได้นะครับ ชอบฮักเคนว่ะเพื่อนๆ <laughs> คู่นี้ขอไปฮักเคนแล้วกันนะครับขอไปฮักเคนแล้วกันนะ ดูว่าวันนี้จะฮักเคนหรือจะหักโค่นเดี๋ยวดูกันนะครับ6 ทุ่มนะครับ คู่ที่2เวลาเดียวกัน6 ทุ่มนะครับ ฮามสตัดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ GAIS โกเทนเบิร์กนะครับ ก็ต้องบอกว่า คู่นี้แปลกอีกแล้ววันนี้ราคาแปลก เยอะทีเดียวนะครับ คู่นี้นะครับถ้ามองกันที่ตารางคะแนนเนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างสูสีนะครับมันค่อนข้างสูสี เจ้าบ้านฮามสตัดเนี่ยอยู่อันดับ12มี10แต้ม ส่วนทีมเยือน GAS เนี่ยอยู่อันดับ14มี8แต้มนะครับ ทีมเยือนเนี่ย5เกมล่าสุดเนี่ยแพ้เกมเดียวแต่อีก4เกมก็ทำได้แค่เสมอ คือไม่ชนะใครเลยครับ5เกมล่าสุด ในขณะที่ทางฝั่งของฮัมสตัดเจ้าบ้านเนี่ย5เกมโดยรวมล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่ามาดีแล้วครับ แพ้มา2เกมแล้วก็มาเสมอเกมหนึ่งแล้วก็มาชนะ2เกมติดล่าสุดนะครับ แนวโน้มของฮัมสตัดมันยังดูดีกว่านะครับแล้ววันนี้ได้เป็นเจ้าบ้านด้วยใช่ไหม แต่ถ้าเรามองกลับกันน่ะ ผมมองว่าด้วยฟอร์ม5เกมล่าสุดด้วยอันดับนะครับ วันนี้ มันไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะยก โกเทนเบิร์กทีมเยือนมาต่อแล้วไม่ใช่ต่อธรรมดาด้วย ต่อครึ่งลูก ไม่ใช่ปอด้วยนะ ปอ-5ก็ว่าแปลกแล้วนะ อันนี้มาให้ขาดที่ครึ่งลูกเลยครึ่งลูก-5เลยแล้วก็เป็นไปดังคาดครับ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนเทไปที่เจ้าบ้านฮัมสตัดถึง 62% ก็ใครเลยจะมองว่าฮัมสตัดจะแพ้ ในเมื่อโอ้โหสถานการณ์มัน3เกมล่าสุดเสมอ1ชนะ2ติด ในขณะที่ GAS มันไม่ชนะใครเลย5เกมอะทำได้แค่เสมอ4แล้วก็แพ้1ใช่ไหม ที่สำคัญ GAS ลงเล่นไป 8 เกมทั้งหมดเนี่ย เอาชนะได้แค่เกมเดียวเสมอ 5 แพ้ 2 ถึงจะแพ้ยากแต่มันก็ชนะยากเหมือนกันอะ GAS แต่วันนี้ราคาที่มันยกมาเนี่ย มันค่อนข้างแปลก ผมบอกงี้ดีกว่ามันค่อนข้างแปลกแล้วต่อแพงมากเลยครับ ทีนี้ ถ้าไปดูแยกในความเป็นเจ้าบ้านนะครับ ความเป็นเจ้าบ้านเนี่ย ฮัมสตัดก็ดูดีครับ 4 เกมเนี่ย ชนะ 2 แพ้ 2 เลย วัดใจไปเลยนะครับ ในขณะที่ทีมเยือน GAS เนี่ย 4 เกมเยือนเนี่ย ก็แพ้เกมเดียวนะครับ แพ้เกมเดียวแล้วก็เสมอไป 3 ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เพราะงั้นราคาวันนี้เพื่อนๆจะเห็นว่า GAS มันมาเกินตัวมากนะครับ มันมาเกินตัวจริงๆไม่ต้องครึ่งลูกหรอกครับ ต่อแค่หน้าปอเขาก็แห่อยู่เจ้าบ้านฮัมสตัดอยู่แล้วใช่ไหม เพราะงั้นตรงนี้ถือว่าแปลกระดับหนึ่งนะครับ ส่วนสถิติการเจอกันเนี่ยมันค่อนข้างสูสีครับ เจอกันทั้งหมด ถ้ามองกันที่เฉพาะความเป็นเจ้าบ้านของฮัมสตัดเนี่ยนะครับ 11 เกมที่บ้านฮัมสตัดเนี่ย ก็ เจ้าบ้านชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 3 เห็นไหม มันค่อนข้างสูสีนะครับ มันค่อนข้างสูสี แต่ว่าคู่นี้ผมมองว่า เรทราคามันเกินไป สูงเว่อร์เวอร์นะครับ สูงเว่อร์เวอร์ แต่อย่าลืมนะว่า ในราคาครึ่งลูกอะนะครับ ในราคาครึ่งลูกอะ เรทของทางฮัมสตัดเจ้าบ้านมันดูเหมือนสู้ไม่ได้เลยนะ ตั้งแต่เปิดแล้วนะครับ การจ่ายถึง 3.75 ขยับมาเป็น 3.9 เลยเนี่ย ดูแล้ววันนี้เฮ้ย เหมือนไอ้ GAS มันจะมาเอาเรื่องอยู่นะ มันจะมาเอาเรื่องแล้วก็ กระแสนักลงทุนมันเทมาที่ฮัมสตัดด้วยนะ คู่นี้ <laughs> ก็หวาดเสียวอีกแล้วครับ แต่ว่าไปตามราคาแล้วกันนะ ผมมองว่าวันนี้ JAS ราคามาแบบนี้มันไม่น่าแพ้นะครับ มันไม่น่าแพ้ เพราะงั้นเนี่ย หน้าที่ให้เลือกเนี่ย ก็ลงมาคลิกหนึ่งแล้วกันนะครับ ลงมาที่ ต่อ GAS ที่ปอได้ 72 นะครับ ทีมเยือน โอ้โห แต่ละตัวครับ เสียวๆทั้งนั้น <laughs> เสียวๆทั้งนั้น ตั้งแต่คู่แรกแล้วนะครับ ตั้งแต่คู่แรกแล้ว อยู่ฮักเคนนะครับ แล้วก็คู่ที่2เนี่ยอยู่ GAS ทีมเยือนนะครับ คู่ที่3 เตะ 6 ทุ่มเหมือนกันนะครับ เป็นฮัมมาบี้เปิดบ้านเจอกับ ซิริอุส ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับ คู่นี้เนี่ย กึ่งแปลกเอางี้ดีกว่ากึ่งแปลกจะว่าแปลกเต็มตัวไหมก็ไม่เชิงนะครับก็ไม่เชิง เดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหากันนะ <coughs> ราคาตอนนี้นะครับราคาตอนนี้ปรับไหลลงฮัมมาบี้เนี่ย จากลูกควบ-5ตอนนี้ลงมาเหลือลูก-10 95นะครับ จะเห็นว่าถ้าเรามองกันด้วยทางลักษณะราคาลักษณะกายภาพเนี่ย จะเห็นว่าการจ่ายน้ำให้ฮัมมาบี้เนี่ยมันค่อนข้างสูงนะ เห็นไหม คือเฉียดเต็มตลอดคือถ้ามาเกลี่ยๆแล้วเนี่ย ก็คือเต็มอ่ะ คือถ้ายิง2เม็ดได้ก็เอาไปเต็มๆอ่ะนะ95กับ 2.02 ถ้าเอามาเฉลี่ยค่ารวมกันเนี่ย ทีนี้ ยิ่งไปดูในตารางคะแนนอ่ะเพื่อนๆฮัมมาบี้เนี่ยคือรองจ่าฝูงของออสเวคานนะ จ่าฝูงเป็นเอเคโซนานะครับ ฮัมมาบี้เนี่ยอยู่ที่2นะครับแล้วก็วันนี้ได้สิทธิ์เป็นเจ้าบ้านด้วย ลงเล่นไปทั้งหมด8เกมชนะ5เสมอ2แพ้1นะครับยิงได้ถึง16ประตูจาก8เกมมันค่าเฉลี่ยมันก็2เม็ดอยู่แล้วนะ แล้วเสียเพียง5ประตู โอ้โหเกมรับเหนียวเกมลุกเฉียบคมนะครับ ในขณะที่ซิริอุสเนี่ยอยู่เหนือเส้นแดงครับ อยู่อันดับที่13จาก16นะ ซิริอุสเนี่ย8เกมนะครับชนะ2เสมอ3แพ้3ยิงได้10เสีย12มีเพียง9แต้มนะครับฮามาบี้มี17แต้มต่างกันประมาณครึ่งๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเราดูตามเนื้อผ้าเนาะ ซิริอุส5เกมล่าสุดแพ้เกมเดียวครับถึงจะชนะยากแต่ก็แพ้ยากเหมือนกัน ชนะ1เสมอ3แพ้1นะครับ ก็เรียกว่า ก็ มองดูแล้วอะราคาวันนี้มันแปลกๆทำแม่งทำแม่งอยู่แล้วครับเพราะว่าการจ่ายผลตอบแทนให้ฮามาบี้ค่อนข้างสูง ทีนี้ถ้าไปดูเนี่ยดูดิ ถ้าไปดูเฉพาะความเป็นเจ้าบ้านเนี่ยฮามาบี้คือเต็งหนึ่ง number one นะครับในออสเวคาน ลงเล่นในบ้านไป4เกมชนะ3แล้วก็เสมอ1นะครับ ยิงได้9ประตูเสียประตูเดียวครับโอ้โห9ประตูเสียประตูเดียวนะครับแล้วก็ ในชัยชนะ3เกมน่ะชนะเกม0แล้วก็ขาด2เม็ดบวกบวกอยู่แล้วครับเอาชนะโกลเด้นบอกไป 4-0 นะครับ ชนะเยอร์กาเด้น 2-0 ชนะเมาโม่ 2-0 ดูเดเมาโม่มาเยือนยังแพ้ขาดนะครับ เยอร์กาเด้นมาเยือนก็ยังแพ้ขาดเนี่ย สองทีมนี้มันเป็นเบอร์ต้นๆของออสเวคานอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ผมก็มองว่าโอ้โหราคาวันนี้ มันต่อกึ่งแปลกใช่ไหม เพราะว่าไอซิริอุสจริงๆมันไม่มีอะไรมาสู้อะแต่ว่าราคาเนี่ย มันไม่สมควรไหลลงละหนึ่ง นะครับแล้วมันก็ไม่ควรจ่ายผลตอบแทนที่สูงแบบนี้ด้วยนะครับ ที่สูงแบบนี้ด้วย เกมนอกบ้านของซิริอุสเนี่ย4เกมแพ้เกมเดียวเหมือนกันนะครับได้7เสีย7ครับเสมอ1ชนะ1เสมอ2แพ้1นะครับ เห็นไหม ดูจากราคาแล้วดูเหมือนฮามาบี้มันจะต่อราคาแปลกใช่ไหม ทีนี้ ถ้าไปดูในสถิตินะครับ สถิติเนี่ย ต้องบอกว่าโอกาสที่ฮามาบี้จะชนะเนี่ย เป็นไปได้สูงนะ ถ้าดูการเจอกันทั้งเหย้าทั้งเยือนเนี่ยทั้งหมด19ครั้งเนี่ยนะครับ ฮามาบี้เอาชนะไปได้10เสมอ7แล้วก็แพ้แค่2เกมคือผลงานรวมๆเนี่ยฮามาบี้จะแพ้ซิริอุสเนี่ยยากมากนะครับยากมาก แล้วด้วยวันนี้ เป็นบ้านของฮามาบี้ด้วยนะครับถ้าเราไปแยกดูในเฉพาะการเป็นเจ้าบ้านของฮามาบี้เนี่ย จะเห็นว่า9ครั้งของฮามาบี้ในบ้านเมื่อยามเจอซิริอุสเนี่ย ฮามาบี้เอาชนะไปได้5เสมอ4และยังไม่เคยแพ้เลย เพราะงั้นวันนี้ก็น่าจะเป็นทรงบอลวันเว ทรงบอล คือทำได้ก็ชนะทำไม่ได้ก็เสมอ แต่โอกาสที่ซิริอุสจะมายืนสู้จะมายืน แลกหมัดแลกเดียวอ่ะผมว่ายากนะ ถ้า ดูจากสถิติดูจากทรงล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นกระแสนักลงทุนเนี่ยเขาก็ไปที่ฮามาบี้ 60% แล้วก็อยู่ที่ทีมเยือนซิริอุส 40 นะ มันแปลกนิดเดียวตรงราคาที่ผมบอกคือมันจ่ายผลตอบแทนให้ค่อนข้างสูงนะ ค่อนข้างสูงนะเอาจริงๆทีนี้ <coughs> ขอย้อนดูตารางคะแนนอีกนะครับวันนี้คือฮัมมาบี้มี ผลตอบแทนก็คือถ้าชนะได้พวกเขาจะกลับไปเป็นจ่าฝูงของอัลสเวคานนะครับ ก็จะมี 20 แต้มเท่ากับ AK โซน่านะครับเพียงแต่ว่า ลูกประตูได้เสียดีกว่าแล้วก็ต้องไปลุ้นผลของโซน่าลงเตะด้วยกันด้วยนะครับ เพราะงั้น ความเหลื่อมล้ำก็คือ AK โซน่ามันจะเตะมากกว่าฮามาบี้นัดหนึ่งนะครับฮามาบี้นัดหนึ่ง ส่วนซิริอุสเนี่ย ก็ต้องหนีโซนตกชั้นน่ะ นะ ถามผมนะ ใจหนึ่งก็อยากอยู่ฮามาบี้คิดดีๆอีกทีก็อยากอยู่ซิริอุสนะ แต่ดูจากราคานะเพื่อนๆดูจากราคาเนี่ยนะ ถ้าดูจากราคานะ เหมือนว่าฮามาบี้มันจะทำได้ง่ายๆเกินไปหรือเปล่า มันเดี๋ยวนะ สถิติมันชนะ 5 ครั้งเนี่ย มันชนะ 4-1 ชนะ 3-1 ชนะ 2-0 ชนะ 3-2 ชนะ 3-0 นะ ดูดิ แต่ราคาเนี่ยมัน กัดฟันไปซิริอุสแล้วกันครับ คู่นี้ อ่ะ ผมกัดฟันไปซิริอุสนะ ทั้งที่ หน้าบอลเนี่ยมันเหมือนจะเทมาฮามาบี้นะ แต่ว่า ผมว่าราคามันให้เยอะไปอ่ะ มันให้เยอะไปอ่ะ ผมขออยู่ซิริอุสแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันมีหน้ารอง 1 ลูกได้ 98 นะครับ แล้วก็มีหน้ารองลูกควบได้ 7 ด้วยนะ ราคานี้ก็น่าอยู่นะ ก็ถ้ามันจะยิงทะลุก็ต้องยอมไปนะครับ แต่ว่ามองว่า มาทรงนี้แล้วมันก็ดูทะแม่งทะแม่งนะครับ ขออยู่ทีมเยือนซิริอุสนะ ขออยู่ทีมเยือนซิริอุส <coughs> เรียบร้อยสำหรับออสเวคาน 3 คู่นะครับ คู่สุดท้ายครับ คู่สุดท้ายเป็น Play Off League เดอฝรั่งเศส 2 นะครับ เตะในเวลา ตีหนึ่งครึ่ง นะครับ USL ดันเคอร์จะเปิดบ้านเจอกับแกงก้องนะครับ เขาให้เจ้าบ้าน ดันเคอร์เป็นต่อปอลบ5นะครับ จริงๆเนี่ย บอล Play Off เนี่ย ไม่ว่าใครก็ต้องเกาะเจ้าบ้านก่อน บอลมันเตะ2นัด ใช่ไหม แต่เราเกาะเจ้าบ้านมา2เกมใน เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ย โดนแม่งคู่เลย <laughs> ตอนแรก ยังชั่งใจอยู่นะว่าจะเอาคู่นี้เข้ามาวิเคราะห์หรือเปล่า แต่ว่าดูแล้วมันก็เป็นในลีกเล็ก แล้วก็เป็นในลีกที่เราก็ไปกันบ่อยสำหรับฝรั่งเศส2นะ แล้วราคาวันเนี้ย มันยืนพื้นที่หน้าปอ ได้ล้นๆอีกแล้วครับ ปอล้นๆอีกแล้วนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ย 50-50 ราคาเนี่ยมันดูเหมือนดันเคอร์จะไม่มา ใช่ไหม ปอล้นๆ แล้วก็ fixed odds ก็สูงถึง 2.37 สูงถึง 2.37 ทีนี้ ถ้าไปดูตารางคะแนนก่อนเนาะ ก่อนที่มันจะ pay off เนี่ย ดันเคอร์เนี่ยจบที่ 4 นะครับ แกงก้องเนี่ยจบที่ 5 นะครับ ดันเคอร์มี 56 แกงก้องมี 55 ที่ผมดูมาก่อนเนี่ย ผมมองว่าไอ้แกงก้องเนี่ย เวลามันเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ย มันไม่ค่อยแน่นอน ถึงมันจะจบอันดับ 4 ในการเล่นเป็นทีมเยือนนะ แต่ 17 เกมเยือนเนี่ย พวกเขาแพ้ไปถึง 8 ครับ คือเฉียด 50% น่ะ แล้วก็ชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 8 อ่ะเพื่อนๆ แล้วกับราคามาเป็นรองปอวันนี้ผมว่าแกงก้องเนี่ย มันโอกาสมันจะบุกมาถึงชนะ USL Dunkirk เนี่ยมันค่อนข้างยากนะ แล้วมันเป็นบอลที่เหมือนชิงถ้วยด้วยอ่ะ เหมือนเนี่ยชิงสำคัญกว่าถ้วยอีก มันชิงตั๋วเลื่อนขึ้นสู่ ลีกเอิงอ่ะ มันแย่งตั๋วขึ้นไปอ่ะ มัน ดูแล้วมัน มันยังต้องไปเจอกับเม็ดอีกใช่ไหมเนี่ย พอได้ผลคู่นี้แล้วต้องไปเจอกับเม็ดอีกนะ แล้วถึงจะได้ขึ้นไปใช่ไหม อันนี้ผมถ้าผิดขออภัยนะ แต่ว่าผมดูไปตามตารางสีที่เขาแจ้งมาอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ย ถ้าไปดูสถิติการเจอกันล่ะ ก่อนจะไปดูความเป็นเจ้าบ้านของไอ้ดันเคอร์สิ ดันเคอร์เนี่ยถ้าเล่นในบ้านเนี่ยจบมาเป็นอันดับ3นะครับ 17 เกมในบ้านต้องบอกว่าดุมาก ชนะไปได้ถึง 12 เสมอ 1 และถึงจะแพ้สูงถึง 4 เกมเนี่ย แต่ว่ามันเด็ดขาดในเรื่องชัยชนะ มันไม่ค่อยเน้นหนักไปทางเสมอ มันชนะไปเลยอะ แล้วกับราคาวันนี้ผมก็มองว่า ดันเคอร์มันน่าอยู่นะ ทีนี้ถ้าไปดูสถิติเนาะ สถิติการเจอกันเนี่ย สูสีครับ ถ้าบ้านของดันเคอร์ ดันเคอร์ชนะ 2 แพ้ 2 วัดกันเลยเกมนี้นะครับ แต่ว่า ลองดูซิว่า เราอยู่ เพย์ออฟ เนี่ย บอล เพย์ออฟ เจ้าบ้านอีกเนี่ย เราจะโดนไหม <laughs> แต่ดูแล้วเนี่ย วันนี้ผมยังมองว่า USL ดันเคอร์มันไม่น่าแพ้ แล้วมันมีหน้าเสมอได้ 7 มาด้วยนะครับ เนี่ย หน้าเสมอได้ 7 หน้าปอลบ5เนี่ยครับ แล้วก็น้ำล้นอย่างเงี้ย ราคาแบบเนี้ยมัน โอ้โห เป็นใครก็ต้องลองใช่ไหม แต่ว่าผมเป็นผม <laughs> ขออยู่ดันเคอร์แล้วกันนะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะ ผมขออยู่ดันเคอร์ เน้นไปที่เสมอได้ 7 นะครับ ส่วนใครมี หน้าโต๊ะพับเป็นปอลบ5ก็ ลองพิจารณาอีกทีว่า ถ้าเสียหูหนึ่งเนี่ยมัน รับได้ไหมนะครับ แต่ว่าเชื่อว่า USL ดันเคอร์วันนี้ น่าจะทำผลงานได้ดีครับ นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับบทวิเคราะห์ 4 คู่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมครับ เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่หน้าช่อง ส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันอยากจะช่วยเหลือกันนะครับ ผ่านการสมัครสมาชิกนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครร่วมด้วยช่วยกันได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ TDETNAMOO นะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอทุกท่านโชคดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ